สวัสดีครับผมรพินทร์นะครับ เดินป่ากับนายรพินทร์นะครับช่องพิทักษ์ป่าพาทัวร์นะครับวันนี้ก็มาลาดตระเวนในโซนที่ว่าเป็นพื้นที่นะครับที่ยังเข้าไม่ถึงนะครับ วันนี้จะพาไปดูการทำงานของเจ้าที่เรานะครับว่าไปเจออะไรบ้างมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างนะครับ ในการลาดตระเวนเชิงคุณภาพนะครับก็คือเราจะ เก็บข้อมูลนะครับ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องรอยสัตว์ป่า ปัจจัยคุกคามนะครับการลักลอบทำผิดกฎหมายหรือแม้กระทั่งปัจจัยนิเวศนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชอาหารสัตว์ด้วยนะครับ ต้นสงต้นไทรก็คือเป็น เก็บข้อมูลทุกทุกอย่างลงในระบบของเรานะครับโอเคครับวันนี้ถ้า ติดตามพวกเราไปนะครับว่าจะไปเจออะไรบ้างนะครับ ชันมาก ต้องใช้วิธีสไลด์ลงข้างๆ เดินลงไปเรื่อยๆนะครับทาง ครับก็ เราอยู่จุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เดินลง ตามเขาไปเรื่อยๆนะครับจะจนกระทั่ง มาถึงลำห้วยนะครับ น่าจะมีน้ำอยู่นะครับก็คืนนี้เดี๋ยว กะว่าจะไปพัก นอน ที่ริมห้วยแห่งนี้นะครับ <coughs> สภาพ ทางลงนะครับ อันนี้เป็นป่าสนเขาครับป่าสนเขาที่ เมื่อครั้งหนึ่งนะครับเจ้าที่เรามาปลูก เป็นเจ้าที่จัดการต้นน้ำนะครับเขามาปลูกป่าไว้นะฮะ จะสังเกตว่าต้นสนจะขึ้นเป็นแถวนะฮะ ขึ้นเป็นแถวเป็นช่องอย่างนี้นะครับ เมื่อยี่สิบเกือบสามสิบปีที่แล้วนะครับมาปลูกป่าไว้แล้วก็จนกระทั่งโตขนาดนี้นะครับใช้เวลายี่สิบกว่าปีนะครับ ฟื้นป่าแห่งนี้ขึ้นมานะครับเมื่อก่อนสภาพป่าตรงนี้มันจะเป็น เขาแค่ลักษณะเป็น หญ้าคานะครับหญ้า หญ้าดอกไม้กวาดอะไรพวกนั้นนะครับไม่มีต้นไม้ใหญ่ นะฮะ ครับลำห้วยอยู่ข้างล่างแล้วนะครับแต่ น่าจะเป็นตอนบนของห้วยนะครับเราจะน่าจะยังไม่ได้นอนตรงนี้นะครับ แต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวพักทานข้าวก่อนนะครับ อ่าเจ้าที่ วันนี้มีอะไรบ้าง แอกน่าจะรู้อยู่นะครับมื้อแรก
อืมตอนเย็น
มีไก่ทอด ผัดผักกาดน้ำพริกหนุ่มนะฮะ
ชอบมาเลย
โอเคครับทานข้าวครับ
ฮะ